ใครที่มีงบประมาณ 4,000 บาทนะคุณผู้ชมวันนี้นดุดมี 2 รุ่นเนี่ยมาเทียบกันนะคุณผู้ชมก็คือตัวของ realme C12 แล้วก็ทางด้านของ Samsung A11 หรือ A11 นั่นเองคุณผู้ชมต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยในงบประมาณไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ยมันมากๆแลกกันไปคนละหมัดเลยคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่าตัวไหนจะเหมาะกับคุณผู้ชมมากกว่ากันค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา มือถือ 3-4 พันบาทคุณผู้ชมก็ยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดและหลังจากที่ inter brand ต่างๆนั้นลงมาคั่วกันอยู่ในตลาดตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าสนุกจริงๆคุณผู้ชมเพราะพอเป็น inter brand ปุ๊บชื่อชั้นแบรนด์นั้นจะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความมั่นใจได้มากกว่านั่นเองเวลาอยู่กับ realme C12 คุณผู้ชมแล้วก็ Samsung A11 หรือ A11 นั่นเองสองตัวนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างเรามาเริ่มกันเลยกับเรื่องแรกคุณผู้ชมสำหรับ realme C12 ที่อยู่ในมือนดุดเนี่ยก็จะมาแทนรุ่นของ realme C3 ซึ่งก็เลิกจำหน่ายแล้วคุณผู้ชมถ้ายังมีอยู่อาจจะเป็นแบบค้างสต็อกหรืออะไรก็ตามแต่นะตัวนี้เนี่ยจะมาแทนเรียบร้อยคุณผู้ชมชูจุดเด่นของเขาเลยก็คือแบตเตอรี่เยอะมากๆ 6,000 มิลลิแอมป์นะในราคาประมาณนี้ถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะมีแบรนด์เดียวที่ให้แบตเตอรี่ได้เยอะขนาดนี้แถมจะเป็น inter brand ระดับชั้นนำด้วยส่วนทางด้านซัมซุงนั้นก็ส่งรุ่นเล็กๆออกมาคุณผู้ชมได้ข่าวว่ารุ่นนี้ก็ขายดีเช่นกันนะสองตัวนี้เนี่ยเปิดราคาเท่ากันที่ 3,999 บาทนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ realme เขามีโปรโมชั่นนะถ้าเกิดว่าซื้อกับ AIS แถมยังดู YouTube Premium ฟรี 6 เดือนด้วยนะพร้อมกับ AIS Play นะจ๊ะตรงนี้ก็สามารถดูได้เลยไม่จำกัดไม่คิดค่าเน็ตด้วยคุณผู้ชมดูไปเลยเต็มๆอ่ะงั้นเรามาเข้าตัวเครื่องกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากันสำหรับ2ตัวนี้คุณผู้ชมหน้าตาก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือว่าตัวของ realme นั้นยังใช้ตัวของหยดน้ำอยู่ส่วนตัวของ A11 นั้นจะใช้แบบกล้องอยู่ในจอเรียบร้อยนะคุณผู้ชมด้านบนของตัวเครื่องสำหรับ Samsung นั้นจะมีรูเสียบหูฟัง 3.5 และไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนตัวที่ 2 อยู่นะส่วน realme นั้นจะไม่มีด้านล่างของ Samsung นั้นมาพร้อมกับ USB Type C นะส่วนทางด้านของ realme นั้นยังคงเป็น Micro USB และรูเสียบหูฟัง 3.5 นั้นอยู่ด้านล่าง 2 ตัวเครื่องนี้นะผู้ชมการออกแบบและดีไซน์เนี่ยจะมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังทั้งคู่เหมือนกันเลยแต่ว่า realme จะมีกล้องออกแบบมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมส่วนทางด้าน Samsung นั้นจะเป็นแบบแนวตั้ง 3 อันซ้อนกันแบบนี้นั่นเองเรื่องดีไซน์ผู้ชมก็คงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทางด้าน Samsung เนี่ยเขาไปพอร์ต Type C แล้วก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนตัวที่ 2 ด้วยส่วนด้าน realme นั้นจะยังเป็น Micro USB และไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนตัวที่ 2 แต่ว่าสเปคอื่นๆของ realme เนี่ยถือว่ามาเหนือมากๆเรามาดูกันว่ามีอะไรอีกเริ่มต้นจากหน้าจอนะผู้ชมตัวของ Samsung A11 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.4 นิ้วนะส่วน C12 นั้นจะมาแบบ 6.5 นิ้วนะทั้ง 2 ตัวเป็น HD+ แต่ว่า realme จะใส่ Gorilla Glass รุ่นที่ 3 มาให้กับกระจกของเขาด้วยส่วนตัวกล้องด้านหลังนะผู้ชมทางด้าน Samsung นั้นจะมีกล้องหลัก 13 ล้าน realme ก็มีกล้องหลัก 13 ล้านเหมือนกันนะ Samsung มี Ultra Wide 5 ล้าน แล้วก็กล้อง Depth 2 ล้าน ส่วนด้าน realme นั้นจะมีกล้อง macro แล้วก็กล้อง Depth อย่างละ 2 ล้านเข้ามาอีก 2 ตัวนั้นถ้าเกิดมองจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว Samsung นั้นจะมี Ultra Wide ส่วน C12 นั้นจะไม่มีนั่นเอง กล้องหน้าผู้ชมของ A11 จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลและ C12 นั้นจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนั่นเองหน่วยความจำให้มาเท่ากันนะคุณผู้ชมก็คือรุ่น ROM 32 กิกเท่ากันเลยแล้วก็แรมนั้นจะอยู่ที่3 กิกเท่ากันโดยทั้ง 2 ตัวนี้นะคุณผู้ชมอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันแน่ๆก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ซึ่งทาง Realme เนี่ยให้มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมชาร์จเร็วในระดับ 10 วัตต์ส่วนทางด้าน A11 นั้นจะมาพร้อมแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์นะคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีชาร์จเร็วแบบ Adaptive Fast Charging 15 วัตต์มาให้นั่นเองทั้ง 2 ตัวนี้นะคุณผู้ชมมี CPU ที่แตกต่างกันเรามาเริ่มจากเรื่องของ CPU ก่อน CPU ของทางด้านของ Realme นั้นเลือกใช้ตัวของ MediaTek Helio G35 นะในขณะที่ Samsung นั้นเลือกใช้ Snapdragon 450 ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเมื่อนำมาเล่นเกมแล้วนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีคะแนน AnTuTu ต่างกันเล็กน้อยนะโดยภาพรวมๆในการเล่นเนี่ยคือจริงๆไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่แต่ว่าทางด้านของ Realme เนี่ยจะค่อนข้างแบตเตอรี่ทนกว่าเยอะมากๆเพราะ MediaTek จะค่อนข้างเก่งในเรื่องนี้มากๆและแบตเตอรี่ที่ทนทานของเขาเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่เป็นจุดขายหลักของ Realme รุ่นนี้เลยก็ว่าได้ส่วนคนที่ซื้อมือถือราคาประมาณนี้มาก็ต้องการใช้มือถือแบบนานๆอยู่แล้วบางคนเอาไปนำทางบางคนใช้เป็น GPS บางคนใช้งานทั่วไปนานๆรับโทรศัพท์ทั้งวันอะไรแบบนี้เนี่ยทางด้านของ Realme ก็จะแบตเตอรี่อึดแล้วก็ทนกว่านั่นเองนะตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วว่าเป็นแฟน Snapdragon หรือว่าแฟนๆของ MediaTek มากกว่าแต่รู้ว่าจริงๆอ่ะสองตัวนี้ด้วยความเร็วที่ไม่ต่างกันใช่ไหมมันก็ไปตัดกันที่แบตเตอรี่ว่าใครจะทนกว่าเท่านั้นเองซึ่ง Realme ไป 6,000 มิลลิแอมป์นะกลับมาเรื่องกล้องถ่ายภาพบ้างคุณผู้ชมจริงๆแล้วมันได้เสียกันไปคนละแบบเพราะว่าทาง Samsung เนี่ยแกมีเลนส์ Ultra Wide ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถถ่ายเลนส์มุมกว้างได้ในขณะที่ Realme นั้นไม่มีแต่ในขณะเดียวกันนดุดก็บอกเลยว่าเลนส์หลักของเขาซึ่งเป็นเลนส์ที่เราใช้บ่อยที่สุดนั้นก็มีการแสดงผลของสีภาพที่แตกต่างกันมากๆเลยเราไปดูภาพถ่ายเปรียบเทียบกันก็แล้วกันเนาะสำหรับภาพถ่ายนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า Realme นั้นมีสีสันที่เข้มกว่าอย่างเห็นได้ชัดจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบลองซูมเข้าไปจริงๆเนี่ยจะเห็นว่า Realme เนี่ยมีความคมชัดมากกว่าจริงๆอันนี้เนี่ยคือกดถ่ายไปเฉยๆเนี่ยอย่างรูปนี้คุณผู้ชมนะดูถ่ายจากตำแหน่งเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดเราซูมเข้าไปจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างป้ายไอร้านไอติมอย่างร้านน่าจะชื่อสกูปหรือเปล่าเนี่ยน่าจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคุณผู้ชมในเรื่องของความคมชัดค่อนข้างต่างเลยสีสันตรงร่มเหลืองๆที่อยู่ตรงริมชายหาดนั้นก็มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดทะเลความคมชัดก็ต่างกันค่อนข้างชัดเหมือนกันและถ้าเกิดว่ากล้องหลักเนี่ยได้ดูว่าทางหน้าของ Realme จะค่อนข้างสวยกว่าทั้งสีสันความคมชัดแล้วก็รายละเอียดดีกว่าเยอะเลยส่วนตัวงานวิดีโอนะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยดูก็ถ่ายมาเปรียบเทียบคุณผู้ชมได้ดูเรียบร้อยแล้วสำหรับงานวิดีโอ2ตัวนี้เนี่ยไม่มีกันสั่นทั้งคู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบกันนะดูแอบชอบโทนสีของทาง Samsung มากกว่าเพราะว่ามันยังดูออกติด warm ๆหน่อยดูเป็นธรรมชาติหน่อยส่วนทางด้านของ Realme นั้นจะยังติด white balance ออกทางโทน cool นะคุณผู้ชมหรือว่าโทนเย็นๆนะมันก็เลยออกมาเป็นภาพแบบประมาณนี้เย็นๆแตกต่างกันอันนี้อยู่ที่คนชอบแล้วว่าชอบแนวไหนมากกว่ากันแต่ว่าน่าดูชอบ Samsung มากกว่าแล้วก็ต้องบอกกันว่าทั้ง2ตัวไม่มีระบบกันสั่นให้ดังนั้นใครจะถ่ายวิดีโอแบบวิ่งไปเดินไปอันนี้ทั้งคู่ไม่แนะนำเลยนะต่อมาเป็นเรื่องของกล้องหน้าบ้างนะคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่าให้ตัดสินด้วยภาพถ่ายกันแล้วกันอ่ะขึ้นมาเลย ภาพถ่ายเป็นไงบ้างคุณผู้ชมลองดูเองแล้วกันตามความชอบนะเพราะว่าตัวนี้กล้องหน้าของ realme จะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลส่วนทางหน้าของ Samsung นั้นจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลก็มีความแตกต่างกันนะคุณผู้ชมแตกต่างกันเหมือนกันนะลองดูตามความชอบเลยสำหรับกล้องหน้าตัวนี้นะจริงๆมันเป็นเรื่องของความชอบนะคุณผู้ชมมันห้ามกันไม่ได้จริงส่วนตัวกล้องหน้านะผู้ชมหลังจากที่ได้ลองถ่ายดูเนี่ยนดุดแอบชอบกล้องหน้าของทาง Samsung มากกว่านะทางหน้าของ realme อยู่เล็กน้อยเหมือนกันแต่ realme ในแกมีโหมด Beauty ต่างๆคุณผู้ชมที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูสวยดีจริงๆแล้วต้องบอกว่า Beauty ของ Samsung เนี่ยมันยังดูไม่ค่อยกริบเท่าไหร่ถ้าเทียบกับแบรนด์ทางฝั่งของ realme เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าโหมด Beauty ของทาง realme นั้นทำได้ดีกว่าจริงๆอีกหนึ่งอย่างนะผู้ชมที่ทางด้านของ realme นั้นมีแต่ว่า Samsung ไม่มีนั่นก็คือโหมด Nightscape หรือว่าโหมดกลางคืนนั่นเองตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะได้ภาษีไปมากเลยทีเดียวสำหรับทางด้านของ realme ที่มีตัวของ Nightscape ให้ตรงนี้เวลาเราถ่ายรูปต่างๆในที่แสงน้อยหรือที่มืดเนี่ยย่อมทำได้ดีแล้วก็คมชัดกว่ามากๆอย่างเห็นได้ชัดจริงๆดังนั้นเราจะบอกคุณผู้ชมว่าตัวกล้องหลังเนี่ยนดุดให้ทาง realme ชนะนะถ้าเกิดว่าเทียบกันแบบหลายๆอันแต่ว่าก็จะไปตัดกันตอนนิดนึงตรงที่ Samsung มี Ultra Wide แต่ทางหน้าของ realme ไม่มีเท่านั้นเองอันนี้ก็ลองเลือกตามความเหมาะสมเนาะต่อมาเป็นเรื่องของหน้าจอคุณผู้ชมทัชสกรีน2ตัวนี้เนี่ยจริงๆนดุดว่ามีความใกล้เคียงกันแต่ว่าสีสันหน้าจอของทางด้าน realme เนี่ยจะมีสีสันที่เข้มกว่าทางหน้าของ A11 เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเมื่อนำ2ตัวนี้มาเทียบสีสันหน้าจอกันนะผู้ชมจะเห็นเลยว่าสีสันหน้าจอของทาง realme นั้นมี contrast หรือว่าสีสันที่สวยงามกว่าอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะ Samsung แค่ไม่ใช่จอ Super AMOLED เนี่ยและเป็นจอพวก TFT ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสวยอยู่แล้วเราทุกคนต่างก็ทราบดีนะตรงนี้แต่ว่าดีไซน์หน้าจอเนี่ยคือตัว realme แกเป็นหยดน้ำไงส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวเจาะรูอันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมจะชอบแล้วว่าชอบแนวไหนมากกว่ากันแต่ถ้าสีสันเนี่ย realme ดีกว่าแต่ถ้าดีไซน์นะสรุปว่า A11 มันก็จะดูทันสมัยกว่าอยู่เหมือนกันเนาะสรุปเลยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วอ่ะ Samsung ก็คือ Samsung ส่วน realme เนี่ยก็เป็นผู้ท้าชิงใหม่ในตลาดราคาประมาณนี้และดูเหมือนจะทำได้ดีการใส่แบตเตอรี่ที่เยอะมาจอสวยจอใหญ่มาแบบนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะคุณผู้ชมตัวนี้ในราคา 3,999 บาทอย่าลืมนะคุณผู้ชมไปซื้อกับ AIS ด้วยนะจะเหลือ 899 ส่วน A11 เนี่ยก็ยังคงไว้ลายในความเป็น Samsung อยู่เหมือนกันก็คือฟีเจอร์พื้นฐานอย่างเช่นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนหรือว่า USB Type C ที่ให้มาเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ๆได้เป็นอย่างดีรวมถึงตัวของกล้องที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ดีไซน์นั้นดูทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองคุณผู้ชมและคุณผู้ชมล่ะชอบตัวไหนมากกว่ากันระหว่าง realme C12 แล้วก็ Samsung A11 นะก็ลองคอมเมนต์บอกมาดูข้างล่างหนึ่งก็แล้วกันนะคะแล้ววันนี้รายการของเราก็ต้องล่ำลาไปแล้วนะคะจริงๆแล้วทั้ง2ตัวเนี่ยมีดีมีด้อยแตกต่างกันไปคุณผู้ชมเลือกตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกมาดูข้างล่างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับรายการของเราด้วยจะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆแบบนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะเลือกมือถืองบ 4,000 ได้ถูกใจเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย